ยังคำขวางเข้าไปแล้วยังไงแม่สาวน้อยแม่เสือสาวเสียบอลให้โรงเรียนพยาคำเอาแล้วติดคืนจริงไว้เพื่อนเคลียร์เอาไว้แม่พยายามจะดึงออกมาลูกนี้ก็เทพียังคำปัดมาไม่ได้ฮะ
แต่ว่าในระดับ ประชาชนในระดับเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
โอ้เย่
ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเราต้องที่
วันนี้ครับลูกที่สอง
พิทยาบัณฑิต ไม่ใช่ขอแพ้
ของท่านดูการกับตำบลปั๊ม
โอ้โห
จริงนะว่าโตขึ้นเนี่ยจะ มีอนาคตทางด้านของฟุตบอลดีแค่ไหนแต่เป็นใบเบิกทางที่ยอดเยี่ยมทีเดียวฮะ
ใช่ฮะอาร์แล้วตูโพขยับนำห่างอีกหรือไม่แล้วเปิดมาส่วนเส้นหลังแล้วล็อกมาได้สวยล็อกมาหนึ่งแบบมาสองยกมาตรงนี้ครับแบ็คตามตูดแล้วขวาเบากันไปครับเข้ามือ
ที่สิบสองนี้นะครับกับรายการ Power Big Cup นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับใครที่มีโอกาส
โอ้โห
สองหลังจาก ทางด้านของปตท สังคมฮะ
อ่าเดี๋ยวดูครับมาใน
เดียวกองหน้าคนนี้ก็พาแหวกมาเองแล้วให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสามยิงลูกนี้เรียบเรียบ มาในแดนหน้าในหมายเลขสิบสามโดดเด่นทีเดียวในแมตช์นี้พลิกหนีไปได้ทางขวาแล้วเลาะเข้าในแล้วซ้ายลูกนี้ก็ให้
อ่าแล้วไปขวาลูกนี้ก็วิ่งเข้ามาแล้วยังไงลูก แล้วแสนดีคันได้เข้ามาแล้วจ่อๆแล้วเรียบร้อย
เป็นประตูที่สองแล้วครับของผู้เล่นหมายเลขสิบสามครับที่ใครชนะจะไปเจอกับ จี ดี บี
นี่ครับห้างทองเชอรี่อย่างที่พี่จาเบเล่บอกครับแม่ใครจะทัชจะไปเจอกับ จี ดี พี ส่วน
ของทาง โกลเด้นบอยเอใน
วางออกมาอาร์ตี้อาร์ตี้มองหาไม่มีใครก็จะกลับมาให้จะผีจังหวะนี้ครับคมมาฉีดยาไปขวาแล้วเลือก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 อยู่หรือเปล่า วิ่งเข้ามาแล้วขวาเลยพี่รับหลังยังติดเอาไว้หลายไม้จะผีอีกครั้งหนึ่งติดเข้าซ้ายแล้วปุ๊บปุ๊บฉลับแล้วขาหูยังอยู่
แล้วมาดูเกมต่อของเจ้าพีชครับทางขวาของเจ้าพีชแล้วก็ลูกนี้ก็เรียบ
นั่นแหละพี่ตรงแค่นั้นแหละ
ร้อย สี่ประตูแล้วพีชพีซ่า ซ้ายของแม่ของเจ้าปานขยับมาทางซ้ายที่สนามมือของแม่ของพีรพิซซ่าพิซซ่าพาไปทางซ้ายแล้วติดเครื่องมาแล้วทางแม่จ๋าพิซซ่ามาแล้วจ้าทางซ้ายของห้างทองเชอรี่
เอาเลย ในสนามที่หนึ่งครับเตะมุมเข้ามาครับสำหรับทีมงานห้างทองเชอร์แล้วก็เชอรี่อ่าแล้วว่ายกมาวี ไม่มีค่าเจออาตีเข้ามาไล่ตีเข้ามาสำหรับ จี ดี พี จี ดี พี เหลือห้างทองเชอรี่ จี ดี พี เหลือห้างทองเชอรี่ใครจะอยู่ใครจะไปใครไปสู่รอบที่จะเลิศไปที่เดียวแล้ววิ่งเข้ามาของเจ้าพีทวี พลาดเลือกเดียวแล้ววิ่งเข้ามาของเจ้าพีทวี พลาดเลือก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 
ได้บอลเรียกที่แล้วแหวกมารุ่ง
ต้องตัดเกมไว้ก่อนครับ ปีที่สองพวกเขาวิ่งเข้ามาแล้วปานลูกนี้ยังอยู่สามพีอาตีอาเป็นแสนดีมาวิทซ้ายไม่ได้โอ้โหหลุดออกหลังบอลทีนี้เจ้าพีทเจ้าพีทเด็ดเดี่ยวมาเอาเอาชีวิตไม่ตกรอบ แล้วปัดเอา แล้วปัดเอา โอ้โหเรียบร้อยเลยลูกนี้ก็ปีผีของเจ้าพี โอ้โหลูกนี้เจ้าพีนะ ซัดไปแล้วสองประตู
ขึ้นมาดูกันต่อ
โอ้โหแล้วขึ้นมาของเจ้าพีดูนะลบสองลบสามแล้วขวาของเขาแล้วขึ้นมาของเจ้าพีดูนะลบสองลบสามแล้วขวาของเขา
โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าพลิกเลยฮะ โอ้โห อย่างนี้ซัดไปแล้วสามประตูในนัดนี้กับนัดที่แล้ว
บิดเข้าซ้ายดึงกระชากลากเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษแล้วยังไงซ้ายมีอาตีแล้วโตแล้วเป็นแสนดี แล้วเรียบร้อย วินพานุพลให้ไปที่นู่นทางขวาสุดมีเดินขึ้นไปไม่ได้มาทางด้านของเจ้าพีครับขยับมาให้ที่แสนดีอีกครั้งขยับมาทางด้านของเจ้าพีก็ไม่เดินมารับบอลลงมารับดีเป็นทีมงานของห้างทองอาโรจะได้หรือบ้างครับลงไปแทนสำหรับเจ้าแสนดีประวินบิดอย่างน้องไตแล้วก็ไตตั้นครับแล้วมัน
ไปไปอีก เออ